กันไปนานกับเกม Roblox นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเจอกันใหม่ในเกมน้องผึ้งบินได้ เออ น้องผึ้งบินเร็วนะคะ เป็นน้องผึ้งที่เออเป็นน้องผึ้งวิ่งแข่งนะ ซึ่งเสียงก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราไม่สบาย ส่วนนี้นะคะ คือเราไปเล่นก่อนหน้านั้นมาแล้วก็จะมีมงกุฎเยอะนิดหน่อย แล้วก็จะมีน้องดราก้อนบอลเยอะนิดหน่อยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวเล่นเลย ตอนแรกคือเดินช้ามากนะ ช้าเป็นเต่าเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอเคนั้นเออแล้วเราก็ไปซื้อสายมาใหม่ด้วย สายสีฟ้าราคาห้าร้อยชนะ สายสีฟ้าเราก็มี ส่วน skin เนี่ยยังไม่ได้นะ skin ต้องรอรับของขวัญอ่ะนี่ไงของขวัญมาละ ของขวัญได้มงกุฎห้าสิบมงกุฎ ส่วนโมคุเราจะต้องลบออกนะ เพราะเราได้มาแล้ว เราแค่เข้ามาใหม่เพื่อจะอัดคลิปเฉยๆ ที่เรามาเล่นก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะว่า เราอัดไปแล้วสองก่อนหน้านั้น แต่ว่ากลายเป็นว่า อัดแต่ว่ามันมันมีเสียงเข้าเยอะก็เลยลบออกก็เลยทำแบบเหมือนเพิ่งเล่นใหม่ไปเลยละกันนะ เอ้าอุ๊ว้าว ดีจริงๆเลย เรามาดูกันเถอะนะคะว่า เอ่อถ้าเออแล้วทุกคนระหว่างนี้ถ้าได้ยินเสียงลมหรือเสียงไอหรือเสียงรถอะไรนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเอ่อแบบนี้นะโอเคทุกคน เออมา ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่สีแดงแล้วเออแล้วก็อยู่สีชมพูแล้ว แล้วก็ถ้าถึง สิบเค จะ rebirth ได้นะ โอเค คือทุกคนก็น่าจะรอคอยกับ Roblox มานานแล้วแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้เราก็จะอัพแต่ชุมชนเกี่ยวกับการวาดรูปเกี่ยวกับอันนู้นอันนี้เกี่ยวกับเกมอื่นนะ ส่วน Roblox เนี่ยที่เป็นอาชีพที่เป็นเกมหลักของเราเนี่ยก็แทบไม่ได้ทำเลย เราก็เลยมาทำ Roblox เกมโปรดเกมหลักเกมเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคะ นี่ Roblox เกมเก่า ส่วนใครที่คิดถึง Roblox ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เราจะทำบ่อยๆนะ ช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก เพราะว่ามีงานเยอะมาก อุ๊ย rebirth ได้แล้ว เดี๋ยวจะไป rebirth อีกทีตอนนั้นเลยนะคะทุกคน โอเค อืม โอเคนะคะทุกคน ทุกคนสอนวิ เออ ทุกคนใครรู้วิธีไลฟ์สดแบบอัดหน้าจอเกมบ้างอะค่อยบอกเราหน่อยเพราะเราไลฟ์ได้แล้ว เราไลฟ์ได้แล้วนะคะ โอเค rebirth ได้แล้วเรามา rebirth กัน เริ่ม yes ว้าว ด่าน เกาะลูกอม เกาะลูกกวาดได้เอ่อเริ่มขึ้นแล้ว นั้นเตรียมตัว เข้าไป สิ่งที่ได้ก็คือ ขี้ข้า มือหักแน่นอน รับของขวัญทุกคนรับของขวัญ พิกทำอะไร โอเคทุกคน ไป โอเคทุกคนใช้เวลายาวนานมาก เออ มันวิ่งไวขึ้นนะทุกคนเนี่ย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 มันวิ่งไวขึ้น ส่วนถ้าเราได้ตัวโมคุแล้วเนี่ย เราว่าเราน่าจะไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเราได้โมคุมาแล้ว โบคุอะเออ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเราคุยกับใครก็ขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยโบคุเหมือนเราได้ไปแล้วนะทุกคน มันไม่ย้อนกลับหลังใช่ไหม เรารู้สึกเบลอมากเลย เดินหน้าตรงไปต่อจ้า ตรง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  ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยเสียงอาจจะแปลกๆเลย เสียงอาจจะ คุกๆ อันนี้ไปหน่อย อาจจะแบบเสียงเหมือนเคี้ยวข้าวเหมือนกินอันนี้อยู่ เกมนี้ข้อดีของการเล่นง่ายก็คือมันเป็นปีก แล้วเวลาวิ่งมันวิ่งไวนะคะ เล่นง่ายมาก มือใหม่ก็เล่น ก็แบบอันนี้เลยไม่ต้องเติมเลยนะคะ ดูสิ ถ้าครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเค แล้วจะ rebirth อะไร rebirth อะไรของเราเนี่ย rebirth ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราตรงไปข้างหน้าหรือเราเลี้ยวหลัง ไม่รู้นะคะ อ่ะ ไม่ใช่ละ เออ ตรงไปข้างหน้าอย่างนั้น ทุกคนถ้าได้ยินเสียงไอขอโทษด้วยนะ โอเคทุกคน ไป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  เพราะว่าช่วงนี้เราไม่สบายนะคะ ก็เลยไอนิดหน่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัว โอเค เอออีอีกยาปะปะปีบูยีปะอะไรอะไรอะไรก็ไม่รู้อีกประมาณสองสามวิก็ อันนี้นะ จะครบละ โอเค เดี๋ยวเราใครอยากมองวิวสวยๆนะคะ ของเกมเดี๋ยวเราจะ ส่งวิวสวยๆไปท้ายคลิปให้นะ วิวสวยๆของเกมไปท้ายคลิปนะคะ ทุกคนบอกเลยว้าวแน่นอน อืม ว้าวแน่นอนค่ะ วิวสวยๆท้ายคลิปอ่ะ อืม เราจะทำเอาไว้ให้สวยที่สุดเลยนะ วิวสวยๆของเกมนี้นะคะ ของอาจจะเป็นแบบหนุ่มหวาน เพราะแบบหนุ่มหวานอะวิวมันสวยมาก เดี๋ยวเรา ตอนแข่งนะคะ โอเค นี่มีเกาะเริ่มต้นกับเกาะยุคกลางนะคะ เกาะยุคกลางต้องรอ rebirth ก่อน ดูซิว่าไข่แถวนี้มีอะไรน่าดูมั่ง อ่ะ เรามาซื้อกัน หนึ่งอันขอให้ได้มหากาพย์เหมือนตอนนั้นขอให้โชคดี ได้สามมันนะคะ โอเค แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่านะ ดีกว่าไม่ ดีกว่าได้กากมาก เอ้ย สามมันคือกากสิ เฮ้ย ปั๊บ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  ความจริงมัน มันต้องกดแรงกว่านี้นะ แต่เรากลัวอันนี้มันจะแตก ก็เลยกดช้าๆพอนะ ไม่ต้องกดไวมาก กดแบบปานกลางปานกลางนะคะ เพราะเรากลัวมันแตก กลัวโทรศัพท์แตก การวิ่งก็จะไวแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือน The Flash แต่มาที่ช่วงแรกก็จะช้าเหมือนเต่านะคะ เต่า ช้าเหมือนเต่า เออ สองเค เราซื้อได้ยังใบอ่ะซื้อได้ละ สองเค ตัวมาม่า ทุกคนเหนือมันใครที่รอเกมซากุระนะคะ ก็รอไปก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้อัดอะไรเลย ช่วง YouTube ช่วงนี้ของเราไม่ค่อยได้อัดอะไรเลยเนาะ ก็เลยแบบรอเกมซากุระกับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำซากุระกับ Roblox ตอนนี้ซากุระกับ Roblox ซากุระมีคนดูที่ทำไปเนี่ยยอดดูเนี่ย ประมาณหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะ ส่วน Roblox เนี่ยส่วนเกม Roblox ที่มันเป็นเกมหนีตำรวจนะคะ เอ่อแหกคุกเนี่ยก็ คนดูถึงหลักพันเหมือนกัน แต่ว่าซากุระเยอะกว่านะคะ สองจุดสองพันเนาะ อุ๊ย ของขวัญมาแล้ว ได้โบคุนะคะ แต่เราจะต้องลบโบคุออกค่ะ เพราะโบคุไม่จำเป็นเนาะ เราเคยได้โบคุมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ใช่ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ ดีเลย เอาวิ่งต่อ เนี่ย ทุกคนเราได้มาเยอะแล้ว เอิ่ม ทุกคนใครรู้วิธีการ เอ่อ ไลฟ์สด ไลฟ์ ไลฟ์แบบ เออ เราบอกไปแล้วเนาะ หรือว่าเราบอกคลิปเมื่อกี้ เออ เออ ขอถามย้ำนะคะ ใครรู้วิธีการไลฟ์เนี่ย แบบอัด อัดหน้าจอนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ช่องนี้เลยนะ โอเค โอเคนะคะทุกคน เว้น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  เร็วๆค่ะ วิ่งเลย วิ่งไว วิ่งไว โอเค เออ ลืมบอกไปเลย อืม โอเคนะคะ โอเค ครบแล้ว เราจะไป ซื้อ เราจะไปดู น้องไข่ สองร้อยเค ดูนะ ไข่ สองร้อยเค มีอะไรผิดแปลกใหม่หรือเปล่า ห้าร้อยเค เลยไหม ห้าร้อยเค ไม่ถึง สองร้อยเค ก็ยังไม่ถึง เหลือแต่ แปดสิบเค เนี่ยที่ถึงเนี่ย เดี๋ยวเราเตรียมตัวค่ะ กด กดรัวๆ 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 ถ้าถามว่าใช้กี่นิ้วกดก็ หกนิ้ว เอ้า ไม่แต่หก ใช้สามนิ้วในการกด นะคะ สามนิ้วในการกด นิ้วที่หนึ่ง มือสามนิ้วของสองมือ อืม หกนิ้วกด อืม โอเคทุกคน ที่เรามาพากย์แบบสดๆเลยเนี่ย เพราะว่า เวลาากแบบใช้ไมค์นะคะมัน อันนี้เราก็เลยมาพากแบบนี้เอาซะเลย ถ้าหลังๆไม่ค่อยได้ยินนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าบางทีก็พูดเบาบางทีก็พูดดังนะคะ มันแล้วแต่เราเนาะ ส่วนท้ายคลิปเราจะเอ่อทำเอ่อวิวสวยๆเอาไว้ให้ดูนะ วิวสวยๆของเกมนี้นะคะ แล้วทุกคนก็สามารถไปตามกันได้นะ เกมนี้นะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะติดไว้ตอนที่โชว์วิวสวยๆไปด้วยเลยเนาะ นี่ค่ะ เดินต่อเดินต่อ เวทมนต์ ไอ้ตรง ซึ่ง เราทุกคนก็สามารถไปตามวิวสวยๆกันได้เลยนะ วิธีกดวิวสวยๆก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราจะสอนท้ายคลิปด้วยนะ ท้ายคลิปเราไม่สอนแล้วนะเราจะแค่เราจะแบบเน้นนิ้วแล้วก็บอกให้ทุกคนกดไปตรงนั้นนะคะ โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าจะแบบเจอวิวสวยๆกันยังไง ตอนนี้กากสุดในเกมก็น่าจะเป็นเรามั้ง ไหนดูก่อน กากสุดในเกม กากสุดในเกมคือ อ๋อนี่ไงทุกคนได้ของขวัญชิ้น เรียกร้อง อ่ะ ดูสิ ได้อะไรมา ว้าว นักวิ่ง สามัญ สามัญ อ่ะ เอาก่อนนะคะ อ่ะ อุปกรณ์ ดูซิวิ่งไวขึ้นไหม อาจจะไม่ได้ช่วยให้วิ่งไวนะคะ แต่การคลิกจะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยตอนนี้ช้าสุดเนี่ยก็คือเราแล้วนะ ถ้ามีคนออกไปแล้วอันนี้นี่ก็คือ โอเค เนี่ยทุกคนไอ้ตรงล็อบล็อฟฟี่ ฮะ ล็อฟฟี่ เอ่อ เออชื่อ เราว่าชื่อมันแปลกๆนะ ไม่ค่อยคุ้นเลย เออชื่อล็อฟฟี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรแปลกใหม่จากเก่าหรือเปล่า อุ้ยเนี่ยทุกคน rebirth ได้ละ แย่ rebirth แล้ว นี่ค่ะทุกคนห้องนี้ ต้องเกิดใหม่ห้าครั้งนี่หว่าลืมไปลืมไป อุ้ยได้ skin น้องเสือมา ได้ skin มาตอนไหนวะเนี่ย อ่ะฮะ เพิ่มทีละหนึ่ง เป็นไปได้ไงอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เรานั้นน่ะเนาะ โอเคทุกคนวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อยาวไปยาวไป กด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  ซึ่งถ้าโอเค ทุกคนเราว่าเราเราเล่นอีกสองตาแล้วก็จะนี้เลยมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เอาวิ่งต่อวิ่งต่อ อีกสองตาแล้วก็จบเลย ไปทุกคนวิ่งต่อนะ เห็นไหมแป๊บเดียวก็ อันนี้ ตาที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวตาต่อไปนะคะ ก็จะครบเลย ก็จะจบคลิปเลยนะคะ อืมเสียงไปหมด โอเค โอเค ถ้าอืมอืม ไม่รู้จะพูดอะไรเลย แต่ละคลิป <coughs> เรื่องเสียงเนี่ยจะอันนี้หน่อยนะ เพราะว่า ทุกคนเห็นเหมือนเราวิ่งช้าใช่ไหม ความจริงเราไวมากนะ แต่แค่เวลาเราเดินเราจะรู้สึกมันเรา มันเดินไปช้าๆอย่างเงี้ย ทุกคนดูจากแถบข้างล่างได้นะคะ ก็จะรู้ ทุกคนดูจากแถบข้างล่างได้ เดี๋ยวเราจะซูมแถบข้างล่างไว้ให้นะ อันส่วนเรื่องรหัสละ อันนี้เราไม่รู้นะคะ รหัส YouTube สมัครสมาชิก จากนั้นตรวจสอบ โอเค ถ้าใครรู้เรื่องรหัสเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โอเค ใครรู้เรื่อง ใครรู้ของเรื่องรหัสสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็รหัส รหัสของแอปนั้นนะ ใครที่รู้เรื่องรหัสเนี่ยก็รหัสของแอปแอปนะคะมา ก็จะให้ทุกคนเนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ อันนี้เรียกร้องมาแล้ววันที่หนึ่ง ไม่สังเกตเลยนะเนี่ย ทุกคนคะ ถ้าสายฟรีเนี่ยพยายามรับของขวัญบ่อยๆนะ เราจะบอกเลยว่าตัวตึงแน่นอน โอเค ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มมาลองกดกันเลย โอเค ดูซิว่ามันจะเพิ่มขึ้นให้เราไหมอ่ะกดอ่ะกด กด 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 อืม กด ระหว่างนี้นะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงแปลกๆก็ เอ้ย ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนมีคนเหมือนมีเสียงปุ๊บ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  อันนี้คือเสียงมือเราเคาะกับกระจกนะ อ่ะกด กด กด ไปทุกคนเตรียมตัวแว้น อันนี้รอบที่สองแล้วนะ ก็ยังกากอยู่ดีนะคะ ยังกากอยู่เลย การเกิดใหม่ อืม นี่ว่าเราไม่ค่อยพูดนะคะว่าไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ เฮ้ ฮะ อะ เอ๊ะ โอ้ ฮะ ได้มาแล้วแล้วลืมเหรอ ตายเลย แต่ตัวนี้คือโคตรตลกนะทุกคนเปิดมาตอนแรกก็ได้มหากาพย์เลย คุณสามารถ ตกกรรมเออกดเล่นไปงั้นแหละ ไม่รู้จะทำ อะไรจริงๆ เรียกร้องนะคะได้น้ำยาเวทมนต์มา น้ำยาเวทมนต์เอาตรงไหนอะ แต่ละอย่าง ทุกคนถ้าเอ่อไม่ได้ยินเสียงเราตอนท้ายๆนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเอ่อ เราไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆห้ากับหนึ่ง อันนี้ขาดอีก ยี่สิบห้านะคะ ไปไปไปแว้นต่อแว้นต่อ เวลาก็จะหมดช้าแบบนี้นะคะทุกคน หมดช้ามาก เออ ใครคิดว่าดูคลิปนี้เราไม่มันก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอ่ะ <laughs> เราไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอะทุกคน เอาแงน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 เอาไม่ใช่ว่าพูดไปพูดมาเริ่มเปิดใหม่นะ โอเคนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปเราก็มีเวลาที่ยาวนานแล้วเนาะ โอเค ถ้าใครอยากให้มีต่อ อี พี สองก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณนะคะที่รับฟังคลิปนี้และดูคลิปนี้จนจบนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ยินเสียงของเรานะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันแก้สูงสุดได้กว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ เราพยายามเพิ่มเสียงให้สุดขีดแล้วนะ เพราะว่าถ้าขึ้นมาถึงห้าร้อยเนี่ย เสียงเราจะถี่ๆเหมือนในเกมบางเกมค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบแล้วไม่เบื่อ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะ